เพื่อนๆทั้งหมดทำความเคารพคุณครูปฏิบัติ สวัสดีค่ะคุณครู
Good
Morning teacher.
How are you today?
ครูตอนหนู
Wow,
ครูตอนหนูตอน
good. จากที่เด็กๆได้เต้นประกอบเพลงไป เพลงมันเกี่ยวกับอะไรนะคะ
มันเกี่ยว
Mango เกี่ยวกับ mango คือมะ
ม่วง
เขาบอกว่ามะม่วงมันมีรสชาติเป็นยังไง
หวานหวา
หวานหวานแล้วมีอะไรอีกไหม
ส้มส้ม
อ๋อส้มเปรี้ยวๆเหรอ
อ๋อแบบอันเขียวเขียวส้มส้ม
เขียวๆส้มๆแล้วผลมันเป็นยังไงสีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองนอกจากสีเหลืองมีสีอะไรอีกไหมคะ
เขียว
สีเขียว แล้วเคยเห็นผลสีอื่นไหม
เห็น
สีอะไรคะมีสี
มีสีม่วงด้วย
อ๋อสีม่วงใช่สีม่วงก็มี
มีสีม่วงด้วย
ใช่ค่ะ
สีม่วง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 
จ้ะวันนี้นะคะเราจะได้ทำการแปรรูปมะม่วงด้วยที่เด็กๆอยากทำคืออะไรนะวันนี้ที่เราจะได้ทำ
พุดดิ้งมะม่วง
โอ้ใช่วันนี้เราจะได้ทำพุดดิ้งมะม่วง
แบบเนี้ยแบบนี้พี่เห็นแบบน้ำแข็งอ่ะ
นะคะ
แบบน้ำแข็งแบบมีรสองุ่นอ่ะ
อืม
ครูคะถ้าเกิดว่าปีหน้าเรา ปีหน้าจะทำพุดไอติมพุดดิ้งมะม่วง
ค่ะอ้าวนอกจากพุดดิ้งมะม่วงเด็กๆว่ามะม่วงเอาไปแปรรูปเป็นอะไรได้อีกนะ
เครื่องบินมะม่วงเอาไปทำมะม่วงแผ่นได้
มะม่วงแผ่นเรียกว่ามะม่วงกวนใช่ไหมมะม่วงกวนมีอะไรอีกไหมคะเด็กๆเคยเห็น
ไอติมมะม่วง
อ๋อไอติมมะม่วง
เคยเห็นเห็นมากมากแบบอันเหลืองอ่ะ
อะไรเหลืองๆอ่ะ
เหลืองมะม่วงแล้วก็ทำพุดดิ้งมะม่วงสีเหลืองสีเหลือง
เคยเห็นข้าวเหนียวมะม่วงไหมคะมีข้าวเหนียวมะม่วง
เคยกินอยู่นะข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยมากเลยค่ะหนูไปซื้อร้านน้องดูสิ
ค่ะร้านเรามีขายเหรอคะ
เฮ้ยเขาเต้นไม่ใช่ว้าว
ไปเที่ยวสวยทำไมกำปงสีเหลืองนวล
นาที
ไป ใจไหวว่าอร่อยจนต้องขอเพิ่ม Mango Mango หวานเจี๊ยบเจี๊ยบแกอร่อยจนต้องร้องเพลง ไปยกซ้ายโยกขวามะม่วงแสนอร่อย
ใครเยอะ มีดอกไม้ด้วย มีดอกไม้สวยงามด้วยอยากกินน่ะ อยากกินหน่อยเนาะมีมะม่วงด้วย อยากกินมะม่วงอ่ะ อยากกินมะม่วงอันนี้ ตาเอ้ย น้ำกะทิ น้ำกะทิ
อ่ะเขาเทกะทิลงไปแล้ว
เทหมดขวดเลย
กะทิก็คือ coconut milk พูดสิ
อุ้ยสายลายได้บนขวด
มีเจลาตินตอนนี้เขาใส่เจลาตินลงไปนะคะใส่เจลาติน
เดี๋ยวอดทำ อดทำไม่เป็น
แล้วก็คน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 ให้เข้ากัน
ครูหนูเต้นเพลงนี้ อู้
ทีนี้เขาก็ไปพักไว้ในตู้เย็น10 นาทีให้เจลาตินมันคลายตัวเพื่อจะให้เป็นเนื้อเด้งๆดึงๆแล้วนี้ก็ไปตั้งไฟ
เนื้อเหมือนเด้ง
ตั้งไฟนะคะ
อู้ อาที ดูนี่ น่ากินอ่ะ น่ากินอ่ะ น่ากิน
น่ากินมาก
น่ากิน
เจลาตินละลายแล้วเขาก็ยกลงจากเตามาพักไว้ แล้วก็ใส่มะม่วงที่ปั่นละเอียดแล้วลงไป นี่มะม่วงเนื้อมะม่วง
ว้าว
ใส่น้ำหรือเนื้อก็ได้
ใช่หมด
แล้วก็คนคนคนให้เข้ากันผ้สม
อุ ยอยากกินอ่ะอยากกินอ่ะอุ้ยมันเป็นสี ครูขามันเป็นสีเหมือนชาเย็นเลยค่ะ
ใช่ค่ะสีเหมือนชาเลย
เป็นสีเหมือนชาเย็นเลย
เอาตอนนี้กลายเป็นสีอะไรนะ
เหลือง สีเหลือง
เหลือง
น่ากิน น่า อยากกิน
อันนี้เขากรองให้เนื้อมันเนียนขึ้น
อู้เป็นสีครีมแล้ว เป็นสีครีมอ้าวกินหรอก อยากกินนะ
อันนี้ก็เทใส่
โอ้ขาหนูปวดคอ
ไม่ปวดคอ
กินแล้วนะที อยากกินอ่ะ
พี่ครับขาลงลูก
อยากกิน
ทีนี้เริ่มเซตตัวแล้วผ่านไป2 ชั่วโมง มะม่วงเซตตัว
ว้าว เหมือนน้ำปั่นเลย
เนื้อแบบนี้เลย
เหมือนน้ำปั่นเลยอ่ะ
ทีนี้ราดหน้าด้วยน้ำกะทิ
เอามาปั่นเลย เฮ้ยม่วง
แล้วก็ตกแต่ง
อยากกินอ่ะ ว้า
ปึ๊บ
ว
โอ้
มีดอกไม้ด้วย
สวยมากเลย
มีดอกไม้ด้วย
โอเค เห็นไหมคะ นี่
น่ากินอ่ะ
ส่วนประกอบในการทำพุดดิ้งมะม่วงมีอะไรบ้างคะ
น้ำกะทิ
นี่ที่คุณครูชี้คืออะไรคะ
มะม่วง
มะม่วง mango mango น้ำกะทิเขาเรียกว่า coconut milk
เขาขนาดนี้
มะม่วง แล้วก็จะมีใส่น้ำตาลว่า sugar
ชู
แล้วก็มีเกลือด้วยเกลือ ใครรู้จักว่าเกลือภาษาอังกฤษว่าอะไร salt
0
salt แปลว่าเกลือ
0
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือเจลาติน ก็คือเป็นผงเจลาตินที่ทำให้ พุดดิ้งของเราเนื้อเด้งดึงเด้งดึงแบบนี้ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปทำการมีวิทยากร
เย้
มาพาพวกเราทำด้วย
ที่จะ
คะ นักเรียนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นักเรียน จากโรงเรียนบ้านดอนจิกชั้นอนุบาลใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูจะพามาทำอะไรไม่เห็นมีอุปกรณ์มีอะไรบ้าง
พุดดิ้งมะม่วง
โอ้พุดดิ้งมะม่วงพุดดิ้งมะม่วงมีอะไรบ้างนะ
น้ำกะทิ
อุปกรณ์มีหม้อ เอาเครื่องปรุงก่อนมีน้ำอะไรนะคะ
น้ำกะทิ
อันนี้อะไร
โจลาติน
เจลาตินเก่งมากค่ะ เจลาตินทำหน้าที่อะไร
ทำให้มันเซ็ตตัวให้มันแข็ง
ถูกต้อง อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไร
น้ำตาล
น้ำตาล
ครูรู้ไหม เมื่อวานเฟิร์สบอกว่าอาหารทุก
เดี๋ยว โอเค อันนี้อะไรคะ เกลือนะคะ อันนี้อะไรคะ
น้ำมะม่วง
มะม่วง มะม่วงเราจะใช้เป็นมะม่วงสุกก็ได้ที่เป็นลูกๆ ถ้าหน้ามะม่วง แต่หน้านี้ไม่มีมะม่วง ดังนั้นเราเอาอะไรมาแทนคะ น้ำมะม่วง
มะม่วง
นะคะ ซึ่งจะมีเนื้อผสมด้วยนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ นี่คือเครื่องปรุงมีใบเตยด้วย นักเรียนเห็นใบเตยไหม
เห็นค่ะ
เอาใบเตยมาทำอะไรรู้ไหมคะ
เอามาตกแต่ง
เอามาตกแต่งนะคะ ถ้วยพุดดิ้งของเรา แต่ว่าต้องให้พุดดิ้งเขาเริ่มเซ็ตตัวก่อนเราถึงจะตกแต่งได้นะคะ เรามาดูอุปกรณ์หลักๆมีหม้อค่ะ มีอะไรคะนี่
ทัพพี
ทัพพี แล้วก็มีอะไรคะ ตาชั่งเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้
ว่าไม่ใช่
เอาไว้ช่าง
ตาชั่งเอาไว้ ชั่งอุปกรณ์ต่างๆเครื่องปรุงต่างๆนะคะแต่บางครั้งเราไม่ต้องใช้ตาชั่งก็ได้เราจะใช้อุปกรณ์ถ้วยตวงก็ได้นะคะแทนตาชั่งเดี๋ยวเรามาเปิดไฟก่อนเปิดหม้อไฟให้หน่อยสิ
ปุ๊บ
เปิดแล้วนะอย่าเอามือโดนหม้อไฟนะ เราเปิดหม้อไฟเสร็จปุ๊บเราใช้อะไรลงไปตาม
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าลงไปก่อนค่ะ นะคะให้น้ำเปล่าเขาต้องเดือดด้วยนะ เราต้องเอาน้ำเปล่าไปก่อนเกลือเล็กน้อยไม่ใช้เยอะ นะคะถ้าใช้เยอะมันจะ อะไร เค็มเอานิดนึง ให้มีรสกลมกล่อม แต่อย่าเยอะนะคะ
รสกลมกล่อม
เพราะว่าเราเป็นของหวานดูอันนี้เกลือเนื้อจะหยาบกว่าเห็นไหม เกลือเอาไปนิดนึง แล้วก็อะไรคะนี่
น้ำตาล
น้ำตาลเม็ดมันจะละเอียดหรือหยาบคะ
ครูรู้ไหม
ระหว่างเกลือกับน้ำตาลไหนละเอียด
กี้
กว่าน้ำตาลกว่าใช่ไหมโอเคน้ำตาลค่ะ เอาลงเลยนะคะ หวานน้อยหวานมากแต่ว่าอย่าหวานเยอะนะคะเดี๋ยวเป็นเบาหวานโอเคประมาณนี้ดีกว่าเนาะ
คุยตอนนั้นหนูใส่ น้ำตาลแล้วหนูเป็นเบาหวาน
เอาเหรอคะ
นี่แหละ
รอให้น้ำเดือดค่ะคราวนี้ เรารอให้น้ำเดือด
ครูจะทำเองหน่อย
คนไปเรื่อยๆมาคนนะ คนสิคนได้ แต่อย่าโดนหม้อนะ คนไปเรื่อยๆคนให้น้ำเดือดนะคะ เปลี่ยนกันคนก็ได้นะคะ จ้า
ให้น้ำเดือด
น้ำเดือดหรือยัง ยังไม่เดือดเลย โอเคระหว่างนี้เราก็รอก่อน รอให้น้ำเดือดก่อนนะ เจลาตินนะคะมี2แบบนะเจลาตินผงกับเจลาตินแผ่นนะเจลาตินผงสามารถละลายลงไปได้เลยนะคะแต่ว่าต้องให้ละลายปกติเราต้องเอามาละลายน้ำก่อนนะ
โกสามปะ โกสี่ปะ
นักเรียนดูค่ะน้ำเดือดแล้วนะคะมีความร้อนแล้วระวังไฟด้วยขยับไป จากนั้นเราจะใส่อะไรคะ
กะทิ
ระหว่างกะทิกับมะม่วงเราใส่อะไรก่อนดีมะม่วงก่อนดีกว่า ใส่น้ำมะม่วงนะคะถ้าเปิดได้
เมื่อกี้ไฟจูนไปจับแล้วมันก็หู
โอเค น้ำมะม่วงนะคะเราจะใส่นะคะ
พี่ทำไมเวลาเรียก
นักเรียนดู
ไม่เรียกว่าพี่
มะม่วงเข้มข้นเลยเราใส่ลงไปเลยค่ะ
น้ำใส่
เราก็จะได้รสชาติของมะม่วง
ไม่ใส่เยอะจัง
มันจะได้กินเยอะๆ คนเห็นไหมคะสีเปลี่ยนไหม
อุ้ยหอมจังอ่ะ
มีความหอมของมะม่วงแล้ว
อยากกินโอ้หมดขวดแล้ว
ใส่ให้หมดเลยค่ะ
หอ
เราใส่ลงไปหรือยังหอมไหมคะ
ม
หอมเนาะ ระหว่างรออีกนะคะเราจะให้น้ำมะม่วงเขาเดือดนิดนึงเพราะว่า
หอมอ่ะ
มันจะได้อยู่ได้นานนะคะ ขนมจะได้อยู่ได้นาน
หอมนะโอ้เนาะอยากกินแซ่บมาก
คนให้มันเข้ากันลองคนดูซิคนช้าๆคนช้าๆใครจะคนนะคะ
หนู
มาให้น้องก่อน
โอ้
มาอุ้มมาเลยค่ะ คนค่อยๆคนนะคะ คนค่ะระวังน้ำร้อนรั่ว
มีคนกินถูกข้าวกินแล้ว ได้กินหอม
หลังจากคนเสร็จแล้วนะคะเราจะใส่กะทิลงไปใครจะใส่กะทิคะ เราใส่ค่ะเทลงเลยค่อยๆเทเทไปด้วยค่อยๆเทค่ะ เทลงเลย
ไปลงให้หมู
เทเลยค่ะแล้วอันนี้ก็คนไปเลยลูก
เอายกก้นมันขึ้นลูกยกก้นมันขึ้นยกก้นกองขึ้นมันจะได้เท
กะทินี่คือมันจะ ทำให้มันนะคะหอมมันนัว
โยเกิร์ตกะทิ
ยกขึ้นสูงสูง
ยกขึ้นดกขึ้น เก่งมากระวังมันอันนี้ติดเสร็จแล้วลูก
แม่ไม่เจอหนู
มันถึงหนูอย่าสูงที่ละลูกตาม หมดยังหมดแล้วโอเคเอาวางไว้ค่ะเอาวางไว้คนให้มันเข้ากันคราวนี้สีเปลี่ยนไหมคะคราวนี้
ไม่เปลี่ยน
พุดดิ้งตัวนี้นะคะได้ความหอมมันจากกะทิด้วย เราจะได้ความหอมมันนะคะจากกะทิแล้วก็ได้รสชาติของมะม่วง
ตรงนี้ด้วยสีเหลืองอ่อน
ใช่น่ากินมาก
นี่มันสีครีม
สีครีมเหรอมันเป็นสีอะไรนะ
สีครีม
ก่อนหน้าใส่กะทิเป็นสีอะไรนะ
เหลือง
ใส่กะทิแล้วเป็นสีอะไรนะ
ครีม
สีครีมนะคะสีเหมือนเปลือกไข่เนาะ มองไปมองมาก็เหมือนโคลน <laughs> ใส่แล้วค่ะใส่แล้ว
ตอนนี้ครูใส่เกลืออ่ะ
โอเคค่ะเข้ากันแล้วเราก็ปล่อยไว้นะคะให้เขาเดือดแป๊บหนึ่งเพื่อเพิ่มความร้อนและสุดท้ายเราจะใส่อะไรคะ เราจะใส่อะไรสุดท้าย ใส่อะไรใส่อะไร ใส่อะไรเจลาติน good very good good job เก่งมากนะคะเพื่อให้ทำอะไรคะ
เพื่อให้มันเย็นเซ็ตตัว
ให้มันเซ็ตตัวตอนนี้มันเป็นของเหลวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นพุดดิ้งมันเป็นไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นของเหลว ดังนั้นเราต้องมี ตัวที่ช่วยให้เขาแข็งตัวขึ้นนะคะ
เจลาติน
เขาเรียกว่าเจลา
ตี
ติน โอเคค่ะนักเรียนพอส่วนผสมเข้ากันได้ที่หมดแล้วนะคะน้ำเริ่มเดือดเริ่มร้อนไม่ต้องให้เดือดมากนะให้เขาร้อนๆแต่ไม่ต้องเดือดนะคะเพราะถ้าเดือดเนี่ยเดี๋ยวกะทิจะแตกตัวนะคะ เราจะใส่อะไรคะขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนนี้ ยาก ดังนั้นถ้าจะให้ง่าย เราจะเอาไปละลายเอาเจลาตินไปละลายในน้ำร้อนก่อน เพราะอันนี้คือถ้าเป็นผงมันแตกไม่แตกตัว ไปละลายในน้ำอุ่นก่อนนะคะ เพื่อให้เจลาตินแตกตัวเห็นไหมคะเขาจะมีความหนืดเห็นไหมคะ เขาจะเริ่มพองตัวนะ อ่ะคนอ่ะคนค่อยๆคนนะคะ ให้เขาละลาย เออเขาละลายถ้าเขาละลายแล้วนะคะ เราจะค่อยๆ เทเขาลงไปนะคะ อ่าลองคนไหมลองคนไหม อ่ะคนค่อยๆคนนะ เออโอเคอ่ะคน โอเคค่ะเรียบร้อยนะคะ เราจะคนนะคะ ให้เขาแตกตัวนะคะ ให้เขาละลายเขาเริ่มจะแตกตัวแล้วนะ จากนั้นเสร็จปุ๊บพอเขาแตกตัวเราทำอะไรนะคะ
เทลงไป
เทลงไป
ว่า
หอมไหมคะ หอมมาก น่ากินไหมคะ น่ากินมาก น่ากินที่สุด จากนั้นเราจะคนไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ใช้ไฟแรงนะลูกนะ อาจจะคนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เจลาตินเขาละลายในน้ำนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใส่น้ำมะม่วง แพง แพง
เดี๋ยวจับเลยประคองมือหนูไว้อะ
แต่รสสัมผัสเขาจะ ดีกว่าวุ้น เบาๆช้าๆน้อยๆน้อยๆเออพอ เอาตักแล้วก็หยอดลูก เออ เอาอีก เอาอีก ตักอีกเลย ตักเลย อีกนาทีนึงเลย
โอเค
ค่อยๆตักค่ะ เออ ตักมา เออ อ่ะ ค่อยๆไปหยอดลูก อีกค่ะ อีกอันนึง เก่งค่ะ อ่ะกระมังหมดละย่าย เก่งมากค่ะ
อ่ะรสชาติเป็นยังไงคะนาที
มันหวาน
หวาน มันเหมือนอะไรไหม
หมูเด้งเหมือนยูเกิร์ตแล้วก็หมูเด้ง
อ๋อมันโยเกิร์ตแล้วก็หมูเด้ง ไหนพี่ฟอร์จูน มันเป็นยังไงบ้างคะ
เหมือนหมูเด้งมันเด้ง
หมูเด้งมันเด้งเนื้อเด้งไหมคะ เนื้อเด้งเลย
อร่อย
โอ้หนูฟุกเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยแซ่บ ดูหน่อยนะ ให้เอาขอบข้าว พี่จะเอาขอบข้าว วิวใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
ลองวางดูค่ะลองวางดู
อะไร
นั่นๆได้มะม่วง
พูดไม่ทำเป็นพูดทำไม่เป็น
โอเค
เย้ ฮ่า ครูดูของนี้ คุณครูดูของนี้ ครูขอดูกลุ่มนี้ก่อน
ได้ยัง
คุณครู
ให้มันโป่ง
เอากับสีชมพูหรือสีเหลืองได้ว่าสีเหลืองรสทุเรียนสีชมพูรสสตรอเบอรี่อ๋อสีเหลืองพี่เอารสทุเรียน โอ้ ดูดิ นี่นะครู โอ้ทำในใบอันนี้โอ้เอาหนูเอาสีน้ำเงินทำไม ถ้างั้นหนูเอากรอบไอติมสีน้ำเงิน ใส่นิ้วก้อย
มัน
จุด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 ลงไป
ปิ้วปิ้วมันสนุกแบบคุณครู เดี๋ยวโอ้สิ
งา
เนื้อข้อดี เนื้อแน่นอน ว่ามีเลิกแบบอยู่ในเคี้ยวแน่นอน ไปไหน แก ยังไงฉันก็ เปลี่ยนนิ้วมาไม่เท่งเลยอะดูมันจับ
โอ้
วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมกระซิบบอกเด็กๆเคยเล่นไหมคะกระซิบบอก
หนูเคยเล่นแล้วตั้งแต่อนุบาล2
ใช่ค่ะกระซิบบอกโดยครูจะมีบัตรภาพ ว่า
โอ้มีมะม่วงแผ่นด้วย
อันนี้เกี่ยวกับเมนูอาหารเช่นอันนี้คือเขาเรียกว่ามะม่วง
แผ่น
มะม่วงแผ่นหรือมะม่วงกวน
มะม่วงแผ่น มะม่วงกวน
อันนี้คือ
มะม่วงกวน
ไอศกรีมมะ
ม่ว
ม่วง
ง
อันนี้คือ รู้จักไหม
แมง
มะม่วงอะไรแช่อะไร
มะม่วงแช่แข็ง
แช่อิ่มมะม่วงแช่อิ่มมะม่วงแช่อิ่ม
ใช่
อันนี้
มะม่วงพุดดิ้ง
อ๋อพุดดิ้งมะม่วงครูจะให้ ตัวแทนหนึ่งคนที่อยู่ข้างหน้า
ไข่
ออกมารับบัตรภาพกับคุณครู มาดูบัตรภาพคุณครูแล้วก็ ครูจะกระซิบบอกว่ามันคือภาพอะไร แล้วเด็กๆก็ ไปกระซิบส่งต่อให้กับเพื่อนๆคนที่อยู่ถัดไปจนถึงคนสุดท้าย คนสุดท้ายก็จะมา บอกคุณครูว่า มันคือ เมนูอะไรที่ทำจากมะม่วงโอเคไหมคะ โอเคอ่ะเชิญน้องวิวกับหนูฟุกมาข้างหน้าค่ะ เบาๆนะถ้าไม่เขาได้ยินว่าเราจะตอบถูกไหม เอาไป มาขึ้นมา
ครูจะไปทำไม
อ๋อ พี่เฟิร์สเชิญเข้าไปในแถวครับรอไปรอรับ ไปรอรับเดี๋ยวมาใกล้อย่ามาใกล้เดี๋ยวรู้ความลับ
มาใกล้
มา เร็ว มาจับคนละหนึ่งแถว ไปกระซิบบอกเพื่อนไปเร็วค่ะกระซิบบอกเพื่อนนะ
วิว
เอาเฟิร์สกระซิบบอกคนถัดไป
ไม่ต้องบอก
เอากระซิบบอกหรือยัง
ยัง
เอากระซิบบอกต่อ มาคนสุดท้ายมาหาคุณครูค่ะเร็ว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  มาค่ะคนสุดท้ายเร็วออกมา เอาอันนี้ได้ภาพอะไรคะ
ได้ค่ะ
ภาพอะไรเพื่อนไปบอกแล้ว มะม่วงอะไร
มะม่วงกระซี
มะม่วงกระซิบใช่หรือเปล่าเอาทางนี้ว่ายังไง
มะม่วง
ทางนี้บอกว่ามะม่วงแผ่นทางนี้ มะม่วงอิ่มมีหรือเปล่ามะม่วงอิ่ม ฮะ มะม่วงอะไรคะ
มะม่วงอิ่ม
คุณ
มะม่วงอิ่ม
ครูบอกว่ามะม่วงอะไร แช่อะไร
แช่อิ่มแช่ตู้เย็น
มะม่วงแช่อิ่มค่ะแปลว่าทางนี้รับสารยังไม่ถูก
ทางนี้ถูกแล้ว
เดี๋ยวให้โอกาสนาทีมาคนแรกหนูฟุกไปอยู่คนสุดท้าย ฟอร์จูนสลับขึ้นมาหนูวิว
รู้
หนูวิวอยู่ข้างหลัง มาทีนี้ มาฟอร์จูนมานี่
อยู่สองคน
จับค่ะ
อันนี้ชมพูมันเยอะ
เอาแผ่นเดียวค่ะแผ่นเดียว นาทีจับค่ะห้ามเปิดนะ
ไม่รับ
โอเคอ้าวไปกระซิบบอกเพื่อนค่ะเร็วค่ะเร็วเร็วกระซิบบอกเพื่อน
ไม่
บอกเฟิร์สหรือยังบอกเฟิร์สหรือยัง โอเคมาวิว เร็วหนูพุกมาค่ะ อ้าวเพื่อนบอกว่าอะไรคะ
มะม่วงแผ่
มะม่วงแผ่น
มะม่วงแช่อิ่ม
โอ้ถูกต้องปรบมือหน่อยค่ะ
เย้
หลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมไปแล้ววันนี้เด็กๆรู้สึกยังไงบ้างคะ
สนุก
สนุกเลยอยากทำอีกไหม
มีความสุขทำอีก
ทำอีกเดี๋ยวครั้งหน้าก็จะมีกิจกรรมเรื่อยๆค่ะมาพาเด็กๆทำเรื่อยๆเลย
หนูมีความสุขมากเลยค่ะ เย้ ครูคะ
ค่ะ
ถ้า ปีหน้ หนูอยากทำไอติมพุดดิ้งมะม่วง
ได้ค่ะ ถ้าเด็กน่ารักแบบนี้ครูก็จะพาทำบ่อยๆอ้าวแล้วมะม่วงเราสามารถแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างนะคะ
มะม่วง
อะไรมะม่วงแผ่นมีอะไรอีก
แล้วก็ มะม่วงแช่อิ่ม
แช่อิ่ม
มะม่วงแผ่น
ไปแล้วอะไรอีกนะ
มะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วง
โอ้ข้าวเหนียวมะม่วง
มะม่วงกวน
มะม่วงกวนอันเดียวกันกับมะม่วงแผ่น
มะม่วงกวน
มีอะไรไอศกรีมอะไร
ไอศกรีมมะม่ว
มะม่ว
ง
ง แล้วก็วันนี้ที่เราจะทำก็คือ
พุดดิ้งมะม่วงเย้
มะม่วง แล้วก็มีเมนูอีกมากมายเลย อาจากที่ เด็กได้ทำพุดดิ้งมะม่วงไปจำได้ไหมขั้นตอนมันมีอะไรบ้างที่เราดูกันไปมีอะไรบ้างนะคะ
ไอติม น้ำกะทิ
น้ำกะทิเอามา เคี่ยวก่อนมาเคี่ยวมากับเจลาติน
เจลาตินแล้ว
ให้มันเริ่มเด้งดึงเด้งดึง
น้ำตาล
ใส่น้ำตาลใส่เกลือลงไป แล้วไงคะทีนี้ เราจะทำพุดดิ้งมะม่วงก็เอา
เอามะม่วง
เอามะม่วงมา
วางข้างบน
มาวาง
แล้วก็เอาดอกไม้มาตกแต่ง
อ๋อตกแต่งใส่ในแก้วสวยงามเลย ทีนี้เราก็จะได้มะม่วง กินอย่างอร่อยอร่อยเลย
หนูไม่เคยกินหนูอยากกินมาก
กินมากใช่ไหมคะ
ครูให้
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะมันน่าอร่อย
คิดว่ามันจะมีรสชาติยังไงอ่ะทำออกมาแล้ว
อร่อย
รสชาติอร่อยเป็นไง
หวานเจี๊ยบ
หวานนะหวานจะหวาน
หวานเจี๊ยบ
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็จบกิจกรรมกันเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ
เพื่อนเพื่อนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูปฏิบัติ ขอบคุณค่ะคุณครู
ค่ะ